คลิปยาวนี้เป็นคลิปทดสอบความชัดในทีวีและในคอมพิวเตอร์นะครับ ชำระร่างกายเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนลงสระ สระนี้เป็นสระมาตรฐาน ยี่สิบห้า เมตรนะครับ สี่ลูกครับ นี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก เป็นวันคริสต์มาสนะครับวันนี้แล้วก็เวลาประมาณบ่ายสองครับ สวัสดีครับ ผมเก่ง แซด วัน for you อันนี้ก็ถือว่า มาว่ายน้ำออกกำลังกายประจำวันนี้ น่าจะชัดเจนเรื่องความหนาวในน้ำ ดูจาก Google ก็ ยี่สิบเจ็ด นะตอนเนี้ย ยี่สิบเจ็ด องศา ค่อยไม่มีลมก็ยังยังได้เสียงยังสั่นๆเนี่ย กี้ไปล้างตัวมา ก็เล่นเท่าที่เล่นได้ แต่ว่าก็ปีผ่านมาก็ เคยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาหรือแม้กระทั่งไปต่างจังหวัดนี่ยี่สิบก็ ก็ลงได้อยู่แต่มันก็ไม่ค่อยอยากลงนะ ก็ลองดู ว่ามาถ่ายรูปมาทำคลิปเล่น นี่ครูที่จะว่ายประจำประจำ แปลกนะว่าทำไมน้ำเนี่ยทั้งที่แดดอย่างเงี้ย หนาวนะ หนาว นี่เป็นคลิปทดสอบนะครับอย่างที่บอก ก็จะมาทดสอบว่ายน้ำหลักสี่ท่า แบบผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ท่าเสริมอีก สองท่า แล้วก็ท่าซ้อมอีกหนึ่งท่านะครับ
หนาวเย็นหนาวเย็น จะกัดไหมเนี่ยโอ้นี่
ทดสอบท่าแรกนะครับท่าตีกรรเซียง อันนี้จะกึ่งแบบ ผ่อนคลายด้วยนะครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าฟรีสไตล์ จะว่ายแบบเหมือนผ่อนคลายครับไม่ได้ว่าว่ายแบบหนักหน่วงอะไร นะครับซึ่งถ้าว่ายแบบจริงจังมันจะใช้แรงเยอะและเหนื่อยนะครับ ตามด้วยท่าผีเสื้อท่านี้เป็นท่าที่ค่อนข้างจะว่ายยากแล้วก็ กินแรงมากคือเหนื่อยจริงๆครับ ก็จะว่ายแบบค่อนข้างจะไปทางผ่อนคลายมากกว่าการกีฬานะครับซึ่งว่ายแบบการกีฬาเนี่ยโอ้ ทั้งท่ายากและก็เหนื่อยมากครับ มาท่ามาตรฐานสุดท้ายนะครับ จากสี่ท่าคือท่ากบ ท่ากบเนี่ยเป็นท่าที่ เหมาะกับการว่ายผ่อนคลายออกกำลังกายมากที่สุดท่านึงนะครับ แต่ถ้าเป็นว่ายจริงจังว่ายแข่งขันนี่ กินแรงมากเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างจะว่ายยากเหมือนกันนะครับ
เท้าขึ้นมาด้วย สองหนึ่งสอง
อันนี้เป็นท่าเสริมนะครับ
สาม
เป็นท่า
สี่
ฟรีสไตล์แบบควงสว่าน
ไม่ ว่ายหมุนแต่
อันนี้ไว้สำหรับ
เราแล้ว
ทดสอบร่างกาย
เราไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ในการออกกำลังกาย
ไอ้นั่นตอนฝึกใหม่ basic ไอ้ตอนไง
ด้านร่างกาย นะครับ
นี่คือตอนฝึกใหม่ นี่เราไปขั้นสูงแล้ว
อันนี้เป็นการออกกำลังกายแบบส่วนตัวนะครับ
ใจไหมครับ โอ้ย
ท่าเสริมต่อไปเป็นท่ากบแบบควงสว่านนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าฝึกสำหรับเป็นการทดสอบร่างกายออกกำลังกาย อีกแบบหนึ่งเป็นท่าฝึก ส่วนตัวนะครับ
ที่เหลือลมบนอากาศ เออไม่ต้องรีบ บีบสองเสร็จค่อยเป่า เป่าแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมา เป่าแล้วเงยหน้าขึ้นมา บีบรวบออกแบบนี้ดกบีบรวบชิดตึง รวบอยู่ด้านข้างแบบนี้ดก บีบรวบออกด้านข้างแล้วชิด
และอีกหนึ่งการฝึกซ้อมของคลิปยาวคลิปนี้ก็คือ ฝึกซ้อมท่าผีเสื้อนะครับ เป็นท่าฝึกซ้อม ซึ่งท่าผีเสื้อเนี่ยยอมรับเลยว่าเป็นท่าที่ ยากที่สุด แล้วก็ค่อนข้างจะฝึกยาก ยิ่ง ว่ายสวยๆแล้วก็ว่ายยากและ กินแรงมากจริงๆนะครับ ในการว่ายน้ำออกกำลังกายส่วนตัวก็เลยจึงต้อง ทำการคิดท่า ฝึกท่านี้ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ฝึกตัวเองให้สามารถที่จะว่ายน้ำท่าผีเสื้อได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ และอึดขึ้นด้วยครับ การฝึกท่าชุดสุดท้ายของ คลิปยาวนี้นะครับ เป็นการฝึกท่าฟรีสไตล์และท่ากบ ว่ายน้ำแบบ เป็นวงกลม รอบๆสระนะครับ ทดสอบ การหายใจในน้ำ การว่ายน้ำในระยะทางที่ ค่อนข้างจะยาวและ นานนะครับ โอ้ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งกว่าๆแล้วครับว่ายมาครบ จะสองชั่วโมงครึ่งแล้วครับ วันนี้เราเจ้าแห่งสระ ห้าโมงเย็นแล้วครับ มันหนาวครับไม่มีใคร มาว่าย ปีนี้หนาวช้ามากน้ำเนี่ยเพิ่งจะเย็นจน เรียกว่าเย็นจริงๆอ่ะ วันนี้นะครับ ที่ยี่สิบห้า ธันวาหกหก บันทึกไว้ โอ้นี่
ก็ เรียบร้อย ออกกำลังกายพอสมควร เดี๋ยวสระก็จะปิดหลายวันอยู่
สวัสดีนะครับ ผมเก่ง แซด วัน ฟอร์ ยู โปรดติดตาม คลิปออกกำลังกาย และว่ายน้ำ ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ